ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือมหาราชนะครับ
แล้วก็ถือโค้กไว้ให้หน่อย
น้องพีจะถ่ายรูปกับน้องหมานะครับ พี่มายืนตรงนี้ดีกว่าครับ แต่ว่ามันย้อนแสงนะมันก็มืดๆอยู่นะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ ท่าน้ำท่ามหาราชนะครับ ตอนนี้ น้องพีมาดูเรือนะครับผม อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็น่าจะสวยมากๆเลยนะครับ พอดี เรามาจากอยู่ที่ วัดพระแก้วนะครับแล้วก็เดินมาเรื่อยๆที่ท่าพระจันทร์นะครับ เดินมาจน ถึงท่าเรือท่ามหาราชนะครับ แล้วก็มานั่งเล่นด้านบนนี้นะครับจะมีจุดชมวิวนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ น้องพีก็เล่นอยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาพอสมควรนะครับผม เรือก็ค่อยๆทยอยมาที่ท่านะครับ นี่เป็นเรือนำเที่ยวนะครับ แล้วอีกสักพักหนึ่งเราก็จะไป อีกที่หนึ่งนะครับผมจะไปเที่ยวต่อนะครับ แต่ตอนนี้เรามาที่ท่าน้ำท่ามหาราชอยู่นะครับ พาน้องพีมาพักนะครับ มานั่งพักผ่อนเล่นข้างบนนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมี ร้านอาหารนะครับ แล้วก็ร้านขายของ หลากหลายอยู่นะครับ ก็มีพอสมควรนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเรามาแวะนั่งพักก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ พี่สวัสดีครับเพื่อนก่อนพี่ ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ สวัสดีครับ